วันนี้น้องภูมินะครับอยู่ฮาร์เบอร์แลนด์โคราชนะครับนี่เดี๋ยววันนี้นะ น้องภูมิจะไปสไลเดอร์อันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะครับไปเลยลุย ไปไหน
ไปงูกูด้วย
นี่ฮะเจองูยักษ์นะครับ งู โอ้ย โอ้ยสไลเดอร์ภูเขาไฟนะครับเนี่ย มารอดูนะครับมาแล้วว้าว สุดยอดเลยครับฮาร์เบอร์แลนด์โคราช น้องภูมิตามน้องภูมิไปครับน้องภูมิจะไปไหนครับ ไปเลย โอ้โห โหมันสูงมากเลยอะไปเปล่าระวังนะ
ไปไหม
เอาไปดิต้องระวังให้ดีนะ ต้องค่อยๆเดินไปนะน้องภูมิ โอ้โห นะครับตอนนี้น้องภูมิข้ามสะพานหลากสีนะข้ามสะพานเชือกไปนะ โอ้ยเสียวมากเลยนะครับ โอ้ยคนถ่ายยังเสียวเลยเนี่ย ตอนนี้น้องภูมิจะสไลเดอร์ลงไปท่อสีแดงนะครับส่วนพ่อจะสไลเดอร์ลงท่อสีเหลืองนะโอเค 1 2 3โอ้ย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 น้องภูมิชนะ เฮ้ย เดี๋ยวตอนนี้นะครับน้องภูมิจะทำการยิงปืนลูกบอลนะครับ โอ้ ไปเลย เอาหมดแล้วเหรอ ตอนนี้น้องภูมิไปเก็บลูกบอลนะครับนี่ ภูมิไปเก็บลูกบอลอยู่ล่างเอ้าโอ้ลูกบอลเต็มเลยนะครับ นี่นะฮะ มันใส่ทีละลูกถึงจะแรงเห็นป่ะต้องใส่ทีละลูกถึงจะแรง ลองดูนะฮะอันนี้นะฮะ เป็นไงแรงไหมแรงไหม ยิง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  นี่ ต้องใส่ทีละลูก
นอนแล้ว
เล็งเล็งเล็ง ยิงโอ้ไป อันนี้ อ๋อนี่พี่เขามาให้ขอบคุณครับ เอาอีก โอ้โห ยิง โอ้โหขอบคุณพี่ด้วยครับ ไปเรื่องอื่นบ้างดีกว่า